อ่าพี่แดนกำลังหอบหญ้านะคะ ได้หญ้าไปกินแล้วแม่พี่เบียร์นะคะ ตัด
มา
ต้นข้าวโพด
โป้มา โป้
ไปหอบต้นข้าวโพดไปกินที่ร้านกันครับ
โป้ บน บน
หอบขึ้นรถเองเลยเอาเก่งมากเลยครับลูก
นี่
อร่อยด้วยกินด้วยหอบด้วยกินด้วย
บน บน บน
เก่งมากเลยครับแอบแอบมีการจะแอบกินแอบกินเล็กน้อย พี่แดนสวัสดีครับก่อนลูก
ไป ไป
ครับ
ครับ
เสร็จยัง
ครับจี
ครับอ่าไปลูกไปทำงานกันครับ
จี บนบน
ขอบคุณครับขอบคุณครับฝากมาเรียกทรัพย์ครับ
บน ครับ
ไปทำงานกันลูกไป
ไปเนี่ยวาง
ขอกินหน่อยขอผมกินหน่อย
ไปเนี่ย
ไปค่ะ ได้ข้าวโพดเต็มแล้วก็ไปทำงานกันค่ะ